สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพิจิก ราศีพิจิกทุกท่านค่ะ คลิปนี้คือการทำนายคลิปพิเศษนะคะ ดาวอังคารมีการย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ จะส่งผลอย่างไรกับชาวพิจิกบ้างคลิปนี้อธิบายนะคะ ด้วยหลักโหราศาสตร์ไทย มีไพ่ยิปซี แล้วก็มีเรื่องของไพ่พลังงานโชคลาภให้ด้วยนะคะ การทำนายครั้งนี้ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมว่าดึงดูดเอาสิ่งดีๆไป อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายนะคะ แต่ว่าอย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมากเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส้มฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ ชาวพิจิกคะ ในช่วงวันที่ เก้า สิงหานะคะ ไปจนถึงวันที่ สาม ตุลาคม สอง เดือนด้วยกันเลยนะ ที่อังคารเขาจะย้ายมาอยู่ที่ราศีพฤษภ แล้วก็ได้ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งที่เขาอยู่คืออังคารเนี่ยมีความเสื่อมเป็นประเกษตร แล้วก็มาเจอกับมฤตยูนะคะ ที่จรมารออยู่ที่พฤษภอยู่แล้ว และอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนปัตตนิ คือ คือเป็นในเรือนตรงข้ามกันเลยนะคะ ในเรือนปัตตนิ ซึ่งเรือนปัตตนิเนี่ยจะเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วน อ่า เกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ดีก็คือ สิ่งที่ดีกว่านะ สิ่งที่ดีก็คือว่า ด้วยความที่อังคารเขาได้เจอกับดาวเจ้าเรือนของ เอ่อ ดาวเจ้าเรือนราศีอะของชาวพฤษภคือดาวศุกร์ ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นนะ คือมีเสน่ห์ มีความรักใคร่กันมากขึ้น ความอารมณ์ร้อนอะลดลงนะคะ ทำให้ความอารมณ์ร้อนอะลดลงได้นิดหน่อย <laughs> นะ แต่ว่าในความรักกันอะจะรักกันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความมีเสน่ห์อะไรแบบนี้นะ จะค่อนข้างดี เพราะว่าอะไร อังคารเขาเสื่อม อังคารเขาลดระดับลงนะคะ ความกล้าแข็งอะ เออ ความใจร้อน ความกล้าแข็งอะ ก็จะลดลงด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการพูดคุยกับคนที่ทำงานด้วยกันนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคนรัก หุ้นส่วนอะไรต่างๆ ก็จะมีความแบบอ่อน อ่อนลงอะ เออ มีความแบบ เอ่อ ใช้อารมณ์ที่ดีกันมากขึ้น ซอฟต์ลง ต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องความสัมพันธ์จะดีขึ้น สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพเลยนะคะ เรื่องสุขภาพของชาวพิจิกเอง และสุขภาพของคู่ครอง ใครมีคู่ครอง ใครมีคู่ครองหุ้นส่วน ระมัดระวังสุขภาพของเราเอง คู่ครองด้วย หุ้นส่วนด้วย เพราะว่าคราวนี้ไม่ธรรมดานะ ส้มบอกเลย เพราะว่าอังคารเขามาเจอกับมฤตยู ก็เป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำพฤติกรรมอะไรเดิมๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ยังทำเดิมๆอยู่ ยังไม่ปรับ มันก็จะทำให้อาจจะเป็นหนักขึ้นและมีโรคเก่ากลับเข้ามาได้ นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนได้แล้วอะไม่ใช่แค่คิดที่จะเปลี่ยน แต่ต้องปรับพฤติกรรมเลย นะ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพในเรื่องของการเดินทางอะไรต่างๆ ก็อย่าไปอยู่ในที่ที่เสี่ยงอะค่ะนะคะ เดินทางระยะใกล้ๆ อาจจะงดเว้นระยะการเดินทางไกลๆ หรือถ้างดไม่ได้ก็ต้องมีสติในการเดินทางอยู่เสมอ นะ แต่ที่สำคัญคือเรื่องสุขภาพนี่แหละนะคะ โอเคมาดูกันนะคะ ในเรื่องของไพ่กันบ้างนะ มีอะไรจะบอก สอง ไม้เท้าหัวกลับ จะค่อนข้างกังวล มีความกังวลในในทุกๆเรื่อง <laughs> นะคะ มีความกังวลในทุกๆเรื่อง คืออย่างที่บอกว่าความกล้าแข็งความเข้มแข็งจะลดน้อยลง เพราะฉะนั้นจะกังวลในหลายๆเรื่อง แต่จริงๆในเชิงรูปธรรมในเรื่องของการทำงานดีนะ ในเรื่องของอ่า การสื่อสารน่ะ เออ โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ไพ่ เก้าถ้วย โชคลาภก็มีนะ แล้วก็ไพ่อัศวินไม้เท้า ในเรื่องของการสื่อสารต่างๆเนี่ยดี คล่องตัว นะคะ แล้วก็วิธีการพูดการเจรจาอะไรต่างๆนะคะ ในเรื่องของการค้าขาย การเงินการทำธุรกิจดี ต้องบอกแบบนี้เลยดี ได้รับการช่วยเหลือดีมากๆ มีเสน่ห์ บอกเลยว่าปัง บอกเลยว่าดี แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ เรื่องสุขภาพ ความเครียด มันฝังอยู่ข้างใน แปดดาบ ความคิดความเครียดนอนไม่หลับ ฝัง ความเครียดมันฝังในคุณ นอนไม่หลับ เก้าดาบ เครียด นอนไม่หลับ บางคนมีปัญหาเรื่องของกระดูก โรคที่เป็นโรคที่ต่อเนื่องมาจากความเครียดอะไรบ้าง ไทรอยด์ นะคะ แพ้ภูมิตัวเอง โรคเหล่านี้เกิดมาจากการนอนน้อยนอนไม่หลับ ความเครียดทั้งนั้นเลย โรคกระดูกต่างๆ อันนี้สิบดาบเลย เพราะฉะนั้นยังต้องระวังการเดินทางต่างๆนะคะ ระวังพฤติกรรมเดิมๆที่ไม่ใส่ใจเรื่องสุขภาพ ดูแลให้ดี เช็คบ่อยๆ อ่า นะคะ รู้สึกว่าอะไรผิดปกติก็ไปเช็คค่ะ ดูแลเรื่องสุขภาพเลยบอกเลย แต่เรื่องการงานการเงินต้องบอกว่าดีนะ แล้วคุณก็จะจบกับธุรกิจหรืองานที่ไม่ให้ผลดีกับคุณด้วยค่ะ อืม นะคะ การ การจบกับอะไรที่ไม่ได้ให้ผลดี ส้มว่ามันไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ในเรื่องของ พลังงานโชคลาภนะคะ ที่อังคารส่งผลต่อชาวพิจิกนะ ขึ้นไพ่ Nine of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล เป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับที่อยู่ใกล้ชิดเรา นะ อาจจะเป็นตัว ชาวพิจิกเอง หรือเป็นคู่ครองก็ได้นะคะ คนที่นอนไม่ค่อยหลับในช่วงนี้ จะนำโชคลาภมาให้เรา Justice ชาวตุล ชาวตุลเลยนะคะ หรือ เป็นคนที่มีลักษณะแบบ เป็นคนตรงอ่ะ เป็นคนแบบเออยุติธรรมอ่ะ เป็นคนยุติธรรมอ่ะ ที่อยู่ใกล้ชิดเรา ก็จะเป็นคนคอย support นะ อุปถัมภ์ค้ำชูเราได้ดีนะคะ มีขึ้นไพ่ คือไพ่ Justice ก็ยังเป็นไพ่เหรียญอะมันเหมือนมีเหรียญมีดาวอะแล้วก็มีเก้าถ้วยด้วย เพราะฉะนั้นก็ เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆก็ดีนะ เออ นะคะ เอาพอประมาณเนาะ ให้ไม่เดือดร้อนตัวเองและคนอื่นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพิจิกนะ ขอให้ชาวพิจิกทุกคนนะคะ มีความก้าวหน้า สำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ